ทำเหยื่อ ก็คือขาเราทิ้งเลย
นี่ ขาไม่เอาครับ
อ๋อ ขาไม่เอา เอาแค่นี้
นี่
เปิบหั่นครึ่ง
หั่นครึ่ง คือจะฉีกนี่ครับเป็นเป็นอย่างนี้ ตัดนี้ เพราะนิ้ว
ใช้วิธีการตัดนะมันไม่ฉีก ฉีกเปลืองเนื้อเนาะ
นิ้วก้ามมันไม่มีค่า
อืม
แล้วก็จะเอาใส่อย่างนี้
อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้เหยื่อมันอยู่ในนี่ แล้วเวลากุ้งปลาอะไรเงี้ยมันต่อยไม่ได้
อืม
อ่าเนี่ยแล้วก็ใส่ไปในเงี้ย เห็นปะ มันก็เป็นเทคนิคในการหากินอีกแบบหนึ่ง มันก็ดีครับ
ก็คือไม่ค่อยเปลืองเหยื่อ
ใช่
เหยื่อก็จะหมดช้า
ปูแหมตัวหนึ่งสามารถดักได้สองลูก
อืม
นี่มันจะอยู่ในแบบนี้เลย
แบ่งครึ่งตัว แม่เตรียมแล้วนะฮะ เดี๋ยวอุ้ย นี่เป็นไง เป็นไง อันนี้คือปูอะไรครับพี่
ปูแสม
ปูสะแหม อันนี้ก็คือเหยื่อล่อปูของเราในวันนี้ อันนี้จะทำอะไรครับพี่
อืม จะไปดักลอบปูทะเล
อี พี สอง เดี๋ยวพาไปดูวิธีการดักลอบปูทะเลในป่าชายเลน
อืมป่าชายเลน
ไป
แห่งบางชัน
อันนี้ก็คือเหยื่อของเรา
ครับ เดี๋ยวผมเทก่อนเดี๋ยวต้องเอาเท
อ๋อ แบ่งไป
เอาหมดเลยไง วันเทได้ไหม เทหมดได้ไหม
สองเรียน รอบนึงเนี่ยเราดักกี่ตัวครับพี่ใส่ไป
ตัวเดียวได้สองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำให้ดูไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อ แบ่งครึ่ง ตัวเดียวได้สองลูก
ใช่ ใช่
อันนี้เราดักกี่อันเนี่ยไปขนาดเนี้ยอ่าเดี๋ยววันนี้เรากลับประมาณตีสอง ถ้าดักหมดนี่นะไปไป
ไป
สไลด์โชว์สไลด์โชว์หน่อยดิฮะ
เหี้ยลื่นดิ ลื่นดิ
ลืมไปเนี่ยนะ
เลื่อนเลื่อนค่อยๆเดิน
ถอดรองเท้าเดินดิพี่ถอดรองเท้าเดินดิ
ลื่นหงายท้องเลยนะโยกเลยนะ
ไม่ต้องใส่รองเท้าไปหรอกโหจริง
ค่อยๆที่พาค่อยๆเดิน
เออผมทิ้งรองเท้าไว้นี่ได้ปะ
เพราะลุยนั่นเองก็ไม่ได้ใส่ไปอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ผมถอดลง
เพราะมันติดโคลน ส่งให้ผมด้วยพี่
เดี๋ยวต้องวางตรงนู้น
อ๋อวางหลัง
จะวาง หรือจะมานั่งตรงนี้แล้วจะเอารอบวางหัวเรือที่ฝั่งไหมหรือไง
ได้ได้จะได้อยู่ในร่มเนาะ
เอางั้นดีกว่ามันเออมันมันจะเกะกะ เอางั้นก็ได้ เดี๋ยวผมไปอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผม เอารอบเอานี้
โอ้ อันนี้ปกติของพี่แล้วออกไปดักนี้ทุกวันหรือว่า
ผมจะดักช่วงหัวหัวน้ำเต็มที่อ่ะ เนี่ยน้ำโตๆอย่างนี้แหละ
อ๋อคือจุดหนึ่งก็คือดักหลายอันเลย
เออ เดี๋ยวไปดูวิธีการที่ผมดัก ไอ้เก๋าทำสองตัวดูตัวเดียวนะ ตัวไปทำมาหมดนะเดี๋ยวมืด แล้วก็ ไปหมดไหมเนี่ยค่อยๆไปนะ
ได้เลย
สี่เดี๋ยวเอาปูแงะใส่นี่
อ๋อ
อืม
แกะเลย
เออเราปูแงะใส่นี่
ไม่งั้นมันก็จะกินกันเร็ว ใช่ป่ะ
ฮะ
ต้องให้มันค่อยๆตอด
ใช่เพราะว่าหนึ่งมันไอ้ ถ้านั้นพวกปลาพวกนี้มันจะตอดกินหมด มาต่อใส่แป๊บก่อนนี่ประหยัดประหยัดเหยื่อเขาเรียกเรียกเหยื่อ
อืม
หิวหิวบอกผมได้นะ
พี่พี่จะทำอะไรกินครับพี่
นะ
พี่จะทำอะไรให้กินครับ
ต้มมาม่า
ตัวว่า
อ้าวจะกินผมจัดให้ ก็เตาผมอยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเลยไม่ต้องกลัวแหม
เดี๋ยวจัดเองมามาบอก นี่ระหว่างนี้นะเดี๋ยวเราก็
ลองเปิดเปิดออกมาเลยครับ
นี่เหรอพี่
อ่ารอบสองเรานะฮะ แรงเริ่มหมด แหม นี่เสบียงเรา เตาไฟเตา แก๊สกระป๋อง มาเขาให้น้ำขวดหนึ่ง
ครับ น้ำออกมาสองขวดสามขวดแล้วแต่กินหิวก็กินก่อนเลยต้มกินก่อนได้ครับ
เออ สองขวดพอสองขวดพอแล้วก็ มาม่าพ่อหนุ่ม
มาม่าอยู่ในถุงครับ
มาม่าอยู่ในถุง
ถุงนั้นมั้ง เอ้ยปิดปิดเลยอยู่ในถุงข้างนู้น
เออ
ฝั่งนู้น
เดี๋ยวมาม่าค่อยเอาออกต้มน้ำก่อน
เออ
นี่
ระวังเปียกเตาเอาเตาเปียก
ยิง
เอากล่องไว้ก่อนก็ได้เออ
มากก็ให้ นี่ไง แคมปิ้งบนเรือ เติมน้ำเลยพ่อหนุ่ม
พอไหมพี่ พอไหม
กินหรือเปล่าอ่ะ
ยินดีพี่โอ้โหจังหวะนี้
หัวเปล่า
ได้ได้ได้จัดไป
ฮะ
จะรออะไรพี่
มาม่าอยู่ห่อนั้นน่ะเออ
อืม
หนาว อันนั้นเขาที่ไว้ทำไมอ่ะพี่
เขาเนี่ยให้มันงอกคือมาให้ดินมันมันสไลด์ไง เพราะเราวิ่งคือเรือมันมันกระแทกมันสไลด์
อ๋อ
ก็ช่วยกันปลูกไป
เออปลูกไปเหมือนปลูกป่า
เรียกปลูกแซมหม คณาไว้
เฮ้ย เมนูหายากนะมาม่าเนี่ยไม่ได้กินกันง่ายๆนะ เนี่ยแกะมาพักนึงแล้วยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ฉีกถุงไปเลยก็ได้ครับฉีกข้างๆโอ้ยถ้ามาช่วง
เฮ้ยพี่ พี่รู้ได้ไงวะ
ถ้ามาช่วงนาส่งกุ้งส่งปูนี่โหยไอเดียสวย
ว่าออกนี้ได้ฮะ
ทำไปกินไป เดี๋ยวจะชอบอ่ะจริง เดี๋ยวว่างๆมาโอ้ย ชอบเลยนะ กุ้งปลานี่พร้อม
ตกกุ้งนะ
แทงกินสดๆเอานี่พูดจริงฝนไม่ตกไง แล้วน้ำไม่ดีเนี่ย
อ่ะน้อง มาขอโชว์ มาขอให้ มาม่าเนี่ยกินห่อเดียวไม่อิ่มนะ แต่สองห่อก็กินไม่หมด
อ้าวซัดมากแล้ว
มาม่ากลางป่าฝน ลุย อร่อย ไปเดี๋ยวเราไปดักปูต่อ ทำเหยื่อก็คือขาเราทิ้งเลย
นี่ ขาไม่เอาครับ
อ๋อขาไม่เอา เอาแค่นี้
นี่
เปิบหั่นครึ่ง
หั่นครึ่ง คือจะฉีกนี่ครับเป็นเป็นอย่างนี้ ตัดนี้ เพราะว่านิ้ว
ใช้วิธีการตัดนะมันไม่ฉีกฉีกเปลืองเนื้อเนาะ
นิ้วก้ามมันไม่มีค่า
อืม
แล้วก็จะเอาใส่อย่างนี้
อันนี้ใส่เพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้เหยื่อมันอยู่ในนี่ แล้วเวลากุ้งปลาอะไรเงี้ยมันต่อยไม่ได้
อืม
อ่าเนี่ยแล้วก็ใส่ไปในเงี้ย เห็นปะ มันก็เป็นเทคนิคในการหากินอีกแบบหนึ่ง มันก็ดีครับ
ก็คือไม่ค่อยเปลืองเหยื่อ
ใช่
เหยื่อก็จะหมดช้า
ปูแหมตัวหนึ่งสามารถดักได้สองลูก
อืม
นี่มันจะอยู่ในแบบนี้เลย
แบ่งครึ่งตัว
อืม
นี่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ในป่า
อืม
จบครบถ้วนกระบวนความ
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวรอ เอากับดักไปใส่ในป่าดูเดี๋ยวระหว่างนี้เราทำตัวเหยื่อก่อน
ใช่
ระยะอย่างเงี้ยได้นะพี่
ปกติแล้วทำไมต้องเป็นเหยื่อปูครับพี่
ประมาณนี้
มันมันจะเก่งกว่าครับ
อืมเก่งกว่าไงฮะ
มันหอม
หอมกว่า
อืมมันหอมมันมันมันนั่นปลาไปเหยื่อปลาเยอะ
อืม
แล้วหอยนางรมกันดักหอยนางรมเนี่ย เขาก็จะดักกลางร่อง
อืม
อ่าแต่ผมเคยลองเอาทดสอบเอาหอยนางรมมาดักปูป่าอย่างเงี้ย
อืม
หอยนางรมสู้ปูแหมไม่ได้
อืมปูสมดักดีกว่า
เออมันดีฝ่าแต่ปูแหมจะมาดักกลางร่องสู้หอยนางรมไม่ได้ เออมันผิดกันเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาคือเอาหอยนางรมมาดักปูทะเลกับปูแหมดักปูเลเออ
อืม อ่า อืม
มัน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 ดีฝ่ากันอะ
พี่บอกมีเรื่องเล่าแต่ก่อนนี่คือเขาใช้ปลาดัก
แต่ ใช่แต่ก่อนเรื่องเล่าก็คือใช้ปลาดักก่อนเลยแล้วพักหลังก็
อืม
พอดี ผมมาซื้อปลาเหยื่อมามันหมด
อืม
อ่าแล้วทีนี้ผมก็ปูแหมมันออกวางไข่เนาะ
อืม
ผมก็เลยจับปูสแหมเนี่ยเอามาเสียบดักดูเออมันได้ผลครับเออ
อืม
มันก็เข้าลูกสองตัวสามตัว
เราก็เลยใช้ปูเลย
แล้วตั้งวันนั้นมาก็เลยเอาปูแหมดัก
อืม
ลอบปูทะเลเนี่ย ได้ดีครับ
แล้วก็ดีดีกว่าเหยื่อปลาด้วย
ดีฝ่าดีฝ่าดีฝ่าเยอะเลยครับ
นี่ก็ประสบการณ์
ประสบการณ์
มา แล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปลงอวนกัน เฮ้ย
ลงกรง
เฮ้ย
พี่พี่โถจะทำคอนเทนต์เหรอพี่
เดี๋ยวเราอีกลื่นไปรอบนะ
อืม
ไซส์ประมาณไม่ต่ำโตเบิร์กอะ
ตัวใหญ่ไหมพี่ปูป่าเนี่ย
ก็ตัว เขากี้เนี่ยมีหลากหลากหลายไซส์
อืม
แต่ปูมันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันนี่
ฮะ
ฮะ
เหมือนกันหมด
อ๋อคือปูแบบเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ
เหมือนกันหมดเลย
แต่เขามันอยู่ในป่าพวกเนี้ย
ใช่
อ๋อก็คือ
มันจะอยู่ตามมาเนี่ยที่ผมเดินป่าก็เดินส่งนี่แหละ
ก็คือไอ้ปูกล้ามนี่แหละ
อ๋อ
ใช่
แต่มันอยู่ในป่า
เออ
นะปกตินี่คือน้อยคนก็จะเข้ามาดักข้างในนี้
ใช่ครับ
วันนี้เรามาแล้วก็ ต้อง
คือดัก
ลุย
ดัก
แล้วก็ฝนก็ตกทั้งวันด้วยวันนี้
<laughs> อุ้ย
คือเห็นแอ่งไหม แอ่งอยู่ใต้ใต้เพิกเห็นไหม
อ๋อฮะ
แอ่งปู แต่ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าแต่เราดักนี่ก่อน
กอด
คือจะวางท่านี้
อ๋อคือวางดักทางบ้านเขา
เออเวลาปูมันอยู่ท้ายนู่นนะน้ำเดินนี่มันก็จะสวนขึ้นมาเข้ารอบ
อืม
ในแนวนี้
โอ้โห โห
นี่มันเป็นรูไปเนี่ย แต่ตัวออกไปแล้ว
อ๋อฮะ
เออ ตัวออกไปแล้ว
ตรงนี้มีรูเหรอพี่หรือดัก
นี่เห็นไหม
โอ้
รู
โอ้โห
แต่นี่เราต้องมาดูว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเท่านั้นเอง
อันนี้คือ ฮะไออย่างเงี้ยไอที่วางเงี้ยพี่คือสังเกตจากไอ้นี้เอาเลย
สังเกตคือแอ่งมัน
อืมก็ไม่ได้รู้ว่ามีหรอกแต่ว่าสังเกตเอา
เออมันมันเออมันจะมันมีแอ่งคือว่าเดี๋ยวมันก็มีตัวไง
ฮะ
ตัวเนี้ย รูมันได้เปล่าไม่รู้เนี่ย
อืม
น้ำท่วมแล้ว
อืม
นี่คือแอ่งมัน
ฮะ
ปะ
<laughs> อืม อะไรพี่
ครับตอนนี้คือเราดักอวนเสร็จหมดแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า ปูจะเข้าเรากี่ตัวนะครับ
ได้ครับ
แล้วติดตามพรุ่งนี้
ตามนี้
พรุ่งนี้กี่โมงครับพี่
ประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้าเราจะตื่นมากู้อวนกัน
อ้วนกู
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะตื่นมากู้รอบกันพรุ่งนี้ กับอวนที่เราวางไว้